สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้คลิปเพลงสักวันฉันรอนะครับผ่านไป
ครับ ฮะ
วันนี้เรามีเพลงของพี่หมวกสุรชัยนะครับ เป็นงานเพลงเก่าๆที่เรียกว่าเป็นตำนานของล้านนาเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
ที่ทุกท่านจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ
ได้รู้จักอยู่ครับใช่ครับ
ชื่อเพลงว่า
บ่าวสันกำแพงครับ
บ่าวสันกำแพงนะครับเป็นงานเพลงแก้ของ
อืม ยุยาเยอะครับผมฮะ
ผลงานการแต่งของอาจารย์อะไรครับ
ของ ฉลองผู้สว่างครับ
อาจารย์ฉลองผู้สว่างผู้ล่วงลับนะครับ
ครับ
เพิ่งจะ
ครับใช่ครับ
ผ่านงานศพของอาจารย์ไปไม่นานนะครับ
ฮะ
พวกเราก็มีโอกาสได้ไป ไปร่วมงานด้วยนะครับ
ไปร่วมครับ
ส่งอาจารย์นะครับสู่ สวรรค์นะครับ
ครับ
ในวันนั้นด้วยนะครับ ก็ฟังกันเลยนะครับ ชื่อเพลง
บ่าวสันกำแพงครับ
บ่าวสันกำแพงนะครับ
วันได้ปีกมาน้องอย่าลืมเนอ ซื้อกางเกงยีนแรงเลอฝากอ้ายด้วยนะ เพราะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วงานสงกรานต์เดือนหน้า อย่าลืมซื้อมานะยีนแรงเลอ ก่อนหวานปีกมาถ้ามีเงินหลาย ซื้อเสื้อยืดลายฝากอ้ายแหมตัวหนึ่งเนอ หวังใจว่าแดงบะแลงน้ำใจ อายรอเกอ ซื้อมาฝากเนอถ้ายังฮักกัน ไว้นุ่งเอางานสงกรานต์ปีใหม่ ปีใกล้เข้ามาสาดน้ำสาดท่ามวนกันตึงวัน อ้ายเตรียมสายคอไว้รอแหมเส้นเพื่อเป็นของขวัญใจแตนแหวนมันสาวสันกำแพง ความหวังที่รอไว้ก็สลาย เปิ้นมากับใจหล่อเหลาผมยาวโกรกแดง เขาลือกันว่าเป็นล้านนายพันมันแล้วจะแต่ง บ่าวสันกำแพงเปิ้นเลยแกล้งลืม ไว้นุ่งงานสงกรานต์ปีใหม่ ที่ใกล้เข้ามาสาดน้ำสาดท่ามวนกันตึงวัน ไอเตรียมสายคอไว้รอแหมเส้นเพื่อเป็นของขวัญ ใจแตนแหวนมันสาวสันกำแพง ความหวังที่รอไว้ก็สลาย เปิ้นมากับใจหล่อเหลาผมยาวโกลกแดง เขาลือกันว่าเป็นล้านนายพันมันแล้วจะแต่ง บ่าวสันกำแพงเปิ้นเลยแกล้ ลืม ครับ
ผ่านไปนะครับสำหรับบ่าวสันกำแพงนะครับงานเพลงที่เรียกว่าเป็นตำนานของล้านนาอีกเพลงหนึ่งนะครับยังไงก็
ผ่านไปครับผม ครับ
หาฟังทางหน้าของ YouTube ได้นะครับของพี่หมวกสุรชัยด้วยนะครับมีลองค้นหาดูใน
ได้
YouTube ได้เลยนะครับ
ครับ
พิมพ์ชื่อว่าหมวกสุรชัยนะครับก็จะพบ
ครับใช่ครับ
ก็จะเจอคลิปของพี่หมวกนะครับเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังมารับชมแล้วก็ช่วยกดติดกดไลค์กดติดตามทาง
ครับ ครับผม
YouTube ทางหน้า Facebook ของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมฮะ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม